ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างของฟุตบอลไทยช่วงของเย็นวันนี้ หาเรื่องยังไงชอตวินาทีณัฐกิตติ์ โพธิ์ศรีแข้งเบอร์ 7 ทีมชาติไทยU17 ปีตัวจริงเป็นครั้งแรกยิงประตูแรกอย่างเฉียบคมในลีกสูงสุดของเมืองไทยเลยนะเมื่องานนี้เจ้าฟันณัฐกิตติ์ โพธิ์ศรีแนวรุกจอมทัพนะของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีสร้างผลงานน่าประทับใจบนเวทีสูงสุดของลีกไทยหลังได้รับโอกาสประเดิมสนามนัดแรกฐานะตัวจริงให้กับการท่าเรือ FC เป็นครั้งแรกก่อนจะยิงประตูอย่างสุดเฉียบคมบนเวทีลีกสูงสุดของไทยได้เป็นครั้งแรกทันทีพร้อมกับจารึกประวัติศาสตร์นักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะฮะอันดับที่ 3 ที่ยิงประตูบนลีกสูงสุดของประเทศไทยในครั้งนี้นั่นอีกนะโดยณัฐกิตติ์ โพธิ์ศรีเนี่ยช่วยขับเคลื่อนเกมรุกให้กับการท่าเรือ FC พร้อมกับแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์และความมั่นใจเกินวัยเพียง 17 ปีผลงานครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของเจ้าตัวบนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพและก็เป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยในอนาคตทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะงานนี้ต้องสู้กันต่อไปนะเจ้าหนูเจ๋งจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไง AFF เลือกหวงดิกกวงไห่ดุยมานดวนกับทางด้านของฝั่งผีแดงนะเมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF นะฮะเลือก3นักเตะทีมชาติเวียดนามติดทีมอาเซียนออลสตาร์เพื่อที่จะลงแข่งขันเกมกระชับมิตรรายการ Maybank Challenge Cup มาเลเซีย 2025 พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ที่ประเทศมาเลเซียโดย3นักเตะดังกล่าวได้แก่เหงียนกวงดิกนะฮะกองกลางจากสโมสรฟูดองนินบิน FC เหงียนกวงไห่ดาวรุ่งจากสโมสรกงอันฮานอย FC และก็โดดุยมันดาวรุ่งจากสโมสรฮานอย FC ซึ่งทั้ง3คนอยู่ในชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2024 กับทีมชาติเวียดนามทั้งหมดเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมของอาเซียนออลสตาร์พบกับแมนยูฟาดแข้งในวันที่ 18 พฤษภาคมเวลา 20:45 น.เวลาท้องถิ่นนั้นเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมงณสนามกีฬาแห่งชาติบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียในครั้งนี้นั่นเองครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะมีชื่อนักเตะไทยในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้อาเดนโตรับเกาหลีเหนือแข็งแกร่งจริงมั่นใจอินโดนีเซียU17 ปีได้บทเรียนก่อนจะลุยบอลโลกในครั้งนี้ โดยกันนี้โนวาอาเรนโตกุนซือทีมชาติอินโดนีเซีย U17 ปีนะฮะยอมรับว่าความแข็งแกร่งของเกาหลีเหนือหลังพ่ายไป 0-6 นะฮะตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึก U17 ปีอาเซียนคัพ 2025 และก็พร้อมเชื่อว่าลูกทีมนั้นจะนำประสบการณ์ในครั้งนี้ไปปรับใช้ก่อนจะลุยฟุตบอลโลก U17 ปีในครั้งนี้ที่กาตาร์นั่นเองนะ โดยการนี้โนวาอาเรนโตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอินโดนีเซีย U17 ปีเปิดใจหลังจบเกมการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC U17 ปีอาเซียนคัพ 2025 รอบก่อนรองชนะเลิศที่ประเทศอินโดนีเซียพ่ายเกาหลีใต้นะฮะไปอย่างขาดลอยถึง 0-6 ว่าทีมนั้นแม้ว่าทีมจะตกรอบในครั้งนี้ก็ตามแต่ก็ถือได้เลยนะว่าได้บทเรียนสำคัญเตรียมความพร้อมนะฮะก่อนที่จะลุยศึกใหญ่ฟุตบอลโลก U17 ปีที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ผมขอแสดงความยินดีกับเกาหลีเหนือสำหรับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอาเรโตคนนี้ก็ได้กล่าวนะฮะแม้เรานั้นจะตกรอบแต่เราเองนั้นก็ได้บรรลุหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือการผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโดยเขายังกล่าวชื่นชมลูกทีมบอกว่าแม้ว่าผลการแข่งขันจะไม่เป็นตามที่หวังเอาไว้แต่ผมก็ต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนนะฮะที่ทุ่มเทเต็มที่ผมมั่นใจนะว่าเด็กๆได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเกมนี้และก็จะสามารถเตรียมตัวให้ดียิ่งขึ้นสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าอาเรนโตได้บอกได้เลยนะว่าอินโดพวกเขานั้นไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าไทยได้เจอก็จะได้ประมาทเป็นอันขาดครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงซานซิโร่มาแล้วครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยเมื่องานนี้ทรูแบงคอกนะฮะเตรียมจะย้ายรังเหย้าไปใช้สนาม BG สเตเดียมในฤดูกาล 2025 โดยทรูแบงคอกนั้นยื่นเรื่องต่อบริษัทไทยลีกเพื่อจะขอใช้สนาม BG สเตเดียมเป็นสนามเหย้าใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับฤดูกาล 2025 หลังจากที่สัญญาเช่าใช้สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมจะสิ้นสุดนะฮะภายในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้โดยแข้งเทพปักหลักใช้สนามธรรมศาสตร์อย่างยาวนานเกือบทศวรรษแล้วและหลังจากที่พิจารณาทางเลือกใหม่ล่าสุดนั้นตัดสินใจยื่นเรื่องใช้สนาม BG Stadium ซึ่งหากว่าได้รับการอนุมัติจากไทยลีกจะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้การใช้สนาม BG Stadium จะเป็นการนะผมผลัดกันใช้สนามร่วมกับเจ้าถิ่น BG ปทุมโดยยึดโมเดลแบบเดียวกับซานซิโร่สเตเดียมสนามเหย้าร่วมกันของเอซีมิลานและก็อินเตอร์มิลาน2สนามแห่งยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชเซเรอาตรีที่ใช้ร่วมกันมาอย่างยาวนานในครั้งนี้โอ้โหเป็นได้ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เห็นซานซิโร่เมืองไทยอย่างแน่นอนครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไดกิอิโบมาสะได้เปิดเผย หลังพาคอนซะนะฮะบุกไปแพ้ฮอริฮก 1-3 โดยกันนี้ไดกิอิโบมาสะนะครับผมกุนซือของทางด้านของฝั่งคอนซัปโปโรเองนั้นเปิดเผยหลังพาทีมบุกไปพ่ายมิโตะฮอริฮอก 1-3 ในศึกฟุตบอล J2 ในฤดูกาล 2025 matchday ที่ 9 เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาโดยผลจากเกมดังกล่าวนี้ทำให้ทางด้านของทัพนกข้าวแมวเมืองเหนือแข่งไปทั้งหมด 9 นัดมีทั้งหมด 9 แต้มรั้งอันดับที่ 17 ของตารางคะแนนโดยห่างทางของเรโนฟายามากุจิ ทีมอันดับที่ 18 ในโซนตกชั้นเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นในขณะนี้หลังจบเกมไดกิเปิดเผยบอกเลยนะว่าหลังจากที่เรานั้นเก็บคลีนชีทได้แค่เกมเดียวเกมต่อมาเราก็เสียประตูตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเกมกันอีกครั้งเราเสียประตูเช่นนี้บ่อยจนเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเร่งแก้ไขให้ได้ไวที่สุดแล้วในขณะนี้ ส่วนการโดนใบแดงของเซยะบาบะตั้งแต่นาทีที่ 25 เขาก็อาจจะควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ได้ทำให้เรานั้นต้องเล่น 10 คนจนกระทั่งจบเกมโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนเซสโปรจะเปิดตารางพบฟูจิเอดะ MYFC ศึก J2 ของฤดูกาล 2025 matchday ที่ 10 วันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามไดวะเฮาส์พรีมิชโดมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรไงลุงเนลั่นบุรีรัมย์นะฮะขอสู้สุดใจเกมเยือนแบงคอก โดยกันนี้นายใหญ่พาของทัพปราสาทสายฟ้าเองนั้นรับโปรแกรมที่ทีนี้ทำให้ลูกทีมมีเวลาพักน้อยกว่าทัพแข้งเทพในครั้งนี้เยอะโดยเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เปิดเผยก่อนที่ทีมจะออกไปเยือนทรูแบงคอกในศึกรีโวคัพ 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้โดยลุงเนเองได้เปิดเผยบอกว่าด้วยเกมที่ถี่ยิบแบบนี้ก็ต้องมียุบกันบ้างนะฮะเพราะว่าร่างกายของเรานั้นไม่ใช่เหล็กไหลแต่เช็คเครื่องทุกคนแล้วยังคงฟิตดีอยู่สงกรานต์ที่ผ่านมายังคงไปทำสงครามกับอาสาดน้ำกับแฟนๆได้อย่างสนุกสนานชื่นฉ่ำหัวใจด้วยกำลังใจของแฟนๆทำให้ทุกคนยังคงไหวอยู่แม้ร่างกายจะล้าแต่หัวใจยังคงลุยยังคงสู้ทุกลมหายใจกำลังใจที่เติมเต็มมาให้นั้นจะพาเราไปสู่เป้าหมายในครั้งนี้ โดยแชมป์บริโวคัพเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายอีกหนึ่งแชมป์ที่เราจะเอากลับมาให้กับแฟนๆและก็ได้ชื่นชมและครอบครองที่ช้างอารีนาหลังจากที่เราพลาดแชมป์นี้ไปอย่างน่าเสียดายเมื่อฤดูกาลที่แล้วในครั้งนี้โดยคู่ต่อสู้ของวันนี้ก็คือแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะเป็นคู่แข่งที่แย่งชิง2แชมป์ที่เป็นเป้าหมายของเราและก็กดดันพวกเราอยู่แชมป์ไทยลีกที่เราจะพลาดไม่ได้แล้วเพราะเขาหายใจรดต้นคอเราอยู่แชมป์รีโวคัพเขาคือด่านสกัดและก็บททดสอบกำลังกายกำลังใจ ว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่วันนี้จะได้รู้กันนะว่ามีดีพอที่จะก้าวข้ามแบงคอกยูไนเต็ดในครั้งนี้ได้หรือไม่นะโดยเกมบุกไปเยือนคู่แข่งสำคัญในวันนี้จึงพลาดนะฮะผิดพลาดไม่ได้ทุกๆกรณีวินัยและก็สมาธิในเกมต้อง 100% หย่อนไม่ได้หลุดไม่ได้ความอดทนนั้นต้องสูงสุดเราเองนั้นรู้ดีนะว่าสภาพร่างกายเราเสียเปรียบแต่ทดแทนได้ด้วยกำลังใจจากแฟนๆแม้จะเป็นเกมเยือนแต่ว่าเชื่อได้เลยนะว่าแฟนๆจะมาให้กำลังใจเราไม่น้อยไปกว่าเจ้าบ้านในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะอะไรที่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ